ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Plus Review วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสหนึ่งในรถกระบะสายงานหนักที่ทรงพลังที่สุดในตลาด 2025 Ram HD ไม่ว่าคุณจะมองหารถทำงานที่สามารถลากจูงน้ำหนักมหาศาลหรือรถกระบะระดับพรีเมียมที่อัดแน่นด้วยความสะดวกสบาย Ram HD รุ่นล่าสุดสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังมาดูรายละเอียดกันว่าดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาจะเป็นอย่างไรและสามารถตอบโจทย์ได้หรือไม่ดีไซน์ภายนอก 2025 Ram HD ยังคงรักษาลุคที่แข็งแกร่งและทรงพลังแต่ได้รับการปรับแต่งให้ทันสมัยยิ่งขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงโดดเด่นโดยแต่ละรุ่นย่อยจะมีดีไซน์และวัสดุที่แตกต่างกันไฟหน้าเลดเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นและได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปลักษณ์ที่เพรียวบางยิ่งขึ้นฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่ชัดเจนขึ้นเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ ด้านข้างยังคงมีตัวเลือกทั้งหลายรูปแบบของห้องโดยสารและกระบะท้ายเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายบันไดข้างแบบพับเก็บอัตโนมัติช่วยให้การขึ้นลงรถง่ายขึ้นโดยเฉพาะในรุ่นสูงสุดทางด้านท้ายกระบะฝาท้ายได้รับการออกแบบใหม่ให้มีขั้นบันไดในตัวและมีกลไกเปิดปิดแบบนุ่มนวลเพื่อการใช้งานที่สะดวกยิ่งขึ้นนอกจากนี้ฝาท้ายแบบมัลติฟังก์ชันที่เปิดตัวครั้งแรกใน Ram 1500 ก็ถูกนำมาใช้ในรุ่น HD แล้วเพิ่มความสะดวกในการขนย้ายสัมภาระมากขึ้น สมรรถนะและขุมพลัง ใต้ฝากระโปรงหน้า 2025 Ram HD มีตัวเลือกขุมพลังที่แข็งแกร่งเช่นเดิม เครื่องยนต์เบนซินมาตรฐานขนาด 6.4 ลิตร Hemi V8 ให้กำลัง 410 แรงม้า และแรงบิด 429 lbft จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล Cummins 6.7 ลิตรเทอร์โบมีให้เลือก 2 ระดับรุ่นมาตรฐานให้กำลัง 370 แรงม้า และแรงบิด 850 lbft รุ่น High Output ให้กำลัง 420 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 1,075 lbft เครื่องยนต์ดีเซลจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หากติดตั้งอุปกรณ์สำหรับลากจูงเต็มพิกัด Ram 3500 HD สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 37,000 ปอนด์ 16,780 กิโลกรัม พร้อมกับบรรทุกสัมภาระได้มากกว่า 7,600 ปอนด์ 3,450 กิโลกรัม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยเฉพาะในรุ่นสูงที่มาพร้อมช่วงล่างถุงลมด้านหลังไม่ว่าจะใช้ลากจูงบรรทุกหรือขับขี่บนถนนไฮเวย์ Ram HD 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ให้ความสบายและการควบคุมที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ 2025 Ram HD ผสมผสานทั้งความทนทานและความหรูหราขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกรุ่นพื้นฐาน Tradesman เน้นฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลักมาพร้อมเบาะไวนิลแบบทนทานและแผงควบคุมที่เรียบง่ายแต่เมื่อขยับขึ้นไปยังรุ่นที่สูงกว่าเช่น Laramie Longhorn และ Limited คุณจะได้สัมผัสกับวัสดุระดับพรีเมียมอย่างหนังแท้ไม้จริงและวัสดุโลหะคุณภาพสูง ไฮไลท์ของห้องโดยสารคือระบบ Infotainment Uconnect 5 ที่ได้รับการอัปเกรดแสดงผลผ่านหน้าจอขนาด 8.4 นิ้ว หรือสามารถเลือกออปชันหน้าจอขนาดใหญ่ 12 นิ้ว ระบบนี้ทำงานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้นหน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งข้อมูลการแสดงผลได้เพื่อให้ข้อมูลสำคัญของรถอยู่ในสายตาตลอดเวลา พื้นที่เก็บของยังคงเป็นจุดแข็งของ Ram HD คอนโซลกลางสามารถปรับแต่งให้ใส่แล็ปท็อปได้มีที่วางแก้วน้ำหลายตำแหน่งและช่องเก็บของกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสารเบาะหลังในรุ่น Crew Cab มีพื้นที่วางขาที่กว้างขวางที่สุดในระดับเดียวกันและสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ ราคาของ 2025 Ram HD แตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและการตั้งค่าตัวรถรุ่นพื้นฐาน Tradesman เริ่มต้นที่ประมาณ 48,000 ดอลลาร์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะสายงานหนักโดยไม่ต้องมีออปชั่นเกินจำเป็นรุ่นกลางและ Ami ซึ่งเพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ 65,000 ดอลลาร์ส่วนผู้ที่ต้องการความหรูหราสูงสุดในรถกระบะสายงานหนักรุ่น Limited ที่มาพร้อมออปชั่นเต็มรูปแบบราคาสูงกว่า 85,000 ดอลลาร์และหากเพิ่มออปชั่นเสริมเช่นเครื่องยนต์ Cummins High Output Diesel แพ็กเกจออฟโรดหรือเทคโนโลยีเพิ่มเติม ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย 2025 Ram HD ยังคงเป็นตัวเต็งในกลุ่มรถกระบะสายงานหนักผสมผสานพละกำลังความสามารถในการลากจูงและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะต้องการรถกระบะเพื่อการทำงานหนักหรือรถที่ขับใช้งานได้ทุกวันพร้อมสมรรถนะการลากจูงระดับสูง Ram HD มีทุกอย่างให้เลือก ขอบคุณที่รับชม AUTO PluseReviews อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราว่าคุณคิดอย่างไรกับ 2025 Ram HD คุณจะเลือกมันแทนที่คู่แข่งอย่าง Ford หรือ Chevy หรือไม่ มาพูดคุยกันแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า